ข้อควรระวังในการทานลูกเกดมีอะไรบ้าง หลายคนมีคำถามถามพี่ปลามาตลอดโอ้ยพี่ปลาลูกเกดมันมีประโยชน์อะไรมากมาย แล้วเราต้องกินทำไม และถ้าเรากินแล้วเรามีอะไรที่จะต้องระมัดระวังวันนี้คำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วฟังให้จบ แต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา และแน่นอน TikTok และ IG พี่ปลา .healthyfish เพื่อที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะส่งมาให้ตลอด เรามาฟังกันเลยลูกเกดลูกเกดอร่อยอร่อย ประโยชน์คืออะไรบ้าง และที่สำคัญข้อควรระวังมีอะไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยลูกเกดเป็นหนึ่งในอาหารว่างสำหรับช่วงเวลาการที่เรารีแลกซ์พักผ่อนอ่านหนังสือดูภาพยนตร์ หรือบางครั้งก็อุ้ยคุยเล่นเพราะอะไรคะ ลูกเกดอร่อย ยิ่งกินยิ่งเพลิน แต่นอกจากความอร่อยแล้ว ลูกเกดก็ยังให้ประโยชน์ต่างๆ มากมาย เรามาดูกันเลยว่า สารอาหารสำคัญจากลูกเกดมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ไฟเบอร์ ลูกเกดมีไฟเบอร์เท่าไหร่มาฟังกันเลย แน่นอน หากเรารับประทานลูกเกดครึ่งถ้วย ร่างกายจะได้ไฟเบอร์ประมาณ 3.3 กรัม โดยไฟเบอร์หรือใยอาหารเป็นสารอาหารที่มีส่วนช่วยในการขับถ่าย และช่วยในกระบวนการทำงานของระบบย่อยอาหาร รวมถึงยังดีต่อการลดน้ำหนักด้วยและช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานมากขึ้น ทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและระดับของไลโปโปรตีน อุ้ยมันสุดยอดเลยไฟเบอร์เยอะขนาดนี้ 2. ธาตุเหล็ก อ้าวลูกเกดลูกเกดมีธาตุเหล็กดีมากเลยค่ะ แล้วมีประโยชน์และนี่รายละเอียดที่ต้องฟัง แน่นอนเลยลูกเกดก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้ากินลูกเกดครึ่งถ้วยจะได้ธาตุเหล็กประมาณ 1.3 มิลลิกรัม หรือคิดเป็นร้อยละ 7ของปริมาณธาตุเหล็กที่ร่างกายคนได้รับในแต่ละวัน พี่ปลาบอกเลยว่าธาตุเหล็กมีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง และมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กด้วยมันสุดยอดจริงๆ 3. สารต้านอนุมูลอิสระ แน่นอนเลยลูกเกดมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี และมันมีรายละเอียดอย่างไร มีคำตอบ พี่ปลาบอกเลยว่าเรามักจะพบสารต้านอนุมูลอิสระได้จากอาหารจำพวกผักและผลไม้ รวมถึงผลไม้อบแห้งอย่างลูกเกดด้วย ร่างกายของเราจำเป็นจะต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อทำหน้าที่ในการปกป้องเซลล์ต่างๆของร่างกาย ไม่ให้ถูกทำลายจากสิ่งแปลกปลอม หรืออนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกาย รวมถึงยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งอีกด้วย ในลูกเกดจะให้สารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของไฟโตนิวเทรียน ที่มีส่วนช่วยในการป้องกันความเสียหายต่อระบบเซลล์และ DNA รวมถึงยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองด้วยมันสุดยอดจริงๆ ข้อที่ 4 แคลเซียม แคลเซียมโอ้โหแคลเซียมมีประโยชน์สุดๆ แล้วในลูกเกดยังมีแคลเซียมเยอะอีก ดีจริงๆ แคลเซียมไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์จากนมเท่านั้นที่อุดมไปด้วยแคลเซียม เพราะหากคุณกินลูกเกดคุณก็จะได้รับแคลเซียมที่มีประโยชน์ด้วยเหมือนกัน เพราะแคลเซียมมีส่วนช่วยบำรุงให้กระดูกและฟันแข็งแรง สำหรับสตรีที่อยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือน พี่ปลาบอกเลยว่าการรับประทานลูกเกดที่อุดมไปด้วยแคลเซียมก็จะมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ซึ่งเป็นอาการทางสุขภาพในกลุ่มคนที่มีอายุมากขึ้น โดยลูกเกดครึ่งถ้วยสามารถให้แคลเซียมสูงถึง 45 มิลลิกรัม หรือคิดเป็น1/4ของปริมาณแคลเซียมที่ร่างกายคุณได้รับในแต่ละวัน มันเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย คราวนี้ประโยชน์ของลูกเกดทุกคนอยากรู้แล้วว่าเรากินลูกเกดเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปมันมีประโยชน์อย่างไร มีคำตอบ ข้อที่ 1 ดีต่อสุขภาพช่องปาก พี่ปลาบอกเลยว่าลูกเกดเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพช่องปากของเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะจากการศึกษาพบว่าการรับประทานลูกเกดจะมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ที่เป็นตัวการทำให้เกิดฟันผุและโรคเหงือก อย่างสเตปโตคอคคัสมิวเทน โอ้โห แล้วก็อีกหลายตัวเลยทีเดียว 2. มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตในร่างกาย มีการศึกษาพบว่าผู้ที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงมีแนวโน้มที่ความดันโลหิตจะลดลงเมื่อรับประทานลูกเกด เป็นของว่างประมาณ 3 ครั้งต่อวัน โอ้ นอกจากนี้ในลูกเกดยังมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ เพราะมีส่วนช่วยลดระดับความดันโลหิต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจด้วย ข้อที่ 3 ช่วยในการย่อยอาหาร บางคนทานอาหารแล้วแน่นท้องท้องอืดลูกเกดช่วยย่อยอาหารได้อย่างไร พี่ปลาบอกเลยว่าใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้อาหารไม่ค่อยย่อย ลองหาลูกเกดมารับประทาน เพราะในลูกเกดมีไฟเบอร์สูง จึงมีสรรพคุณช่วยลดอาการท้องผูก ช่วยในการลำเลียงอาหารและกากอาหารในระบบทางเดินอาหารได้ดีขึ้น ข้อที่ 4 ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน พี่ปลาบอกเลยว่าจากผลการศึกษาพบว่าผู้ที่รับประทานลูกเกดหลังอาหาร เขาบอกว่ามีแนวโน้มเลยนะคะว่าระดับกลูโคสจะลดลงถึง 23% ทั้งนี้เนื่องจากไฟเบอร์ในลูกเกดมีส่วนช่วยลดระดับอินซูลินไม่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่สำคัญของโรคเบาหวานนั่นเอง ข้อที่ 5 ข้อนี้สำคัญมากๆ อาจช่วยป้องกันโรคมะเร็ง พี่ปลาบอกเลยว่าลูกเกดอาจช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ ป้องกันอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลย ลูกเกดอบแห้ง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจจะสูงกว่าผลไม้สดบางชนิด ซึ่งการที่ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ในร่างกาย เนื่องจากสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์และระบบ DNA ในร่างกายถูกทำลาย และลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเป็นโรคเรื้อรังอย่างมะเร็งได้อุ้ยประโยชน์ของลูกเกดมากเลยอยากทานแต่พี่ปลาบอกเลยว่าของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน เมื่อมีประโยชน์มันก็ถ้าเราทานมากเกินไปโดยไม่รู้ว่าเราจะเกิดผลอย่างไร มันอาจจะเกิดผลเสียกับร่างกายได้ พี่ปลาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะคะ หลายคนบางคนชอบทานลูกเกดมาก ถ้าคนจีนเขาบอกร้อนในไงกินเข้าไปเยอะๆอาจจะร้อนใน แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องอื่นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลย ข้อควรระวังในการกินลูกเกด พี่ปลาบอกเลยว่าลูกเกดอบแห้งมีความหวานมาก เพราะให้ทั้งน้ำตาลและแคลอรี่ในปริมาณที่สูง ซึ่งหากรับประทานมากจนเกินความจำเป็น ก็อาจจะเสี่ยงทำให้น้ำหนักพุ่งขึ้นได้ ผู้ที่เป็นโรคหอบหืดพี่ปลาบอกเลย หรือคนที่มีอาการแพ้จะต้องระมัดระวังการรับประทานลูกเกดอบแห้ง เพราะในลูกเกดอบแห้งมีสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งมักจะพบได้ในลูกเกดสีทอง โดยสารดังกล่าวนั้นอาจทำให้ร่างกายไวต่อกำมะถัน ส่งผลให้อาการทางสุขภาพที่เป็นอยู่กำเริบและแย่ลง แม้ลูกเกดจะช่วยป้องกันอาการท้องผูกและดีต่อระบบการย่อยอาหารอย่างไรก็ตาม แต่ลูกเกดนั้นหาก กินน้อยก็จะเป็นยาระบาย หากกินมากท้องเสียค่ะ หรือท้องร่วงได้ ลูกเกดอาจมีส่วนช่วยในการจัดการความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้จริง แต่อย่าลืมนะคะ ลูกเกดก็เพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานได้ เพราะอะไรคงไม่มีใครปฏิเสธ ลูกเกดมันหวาน น้ำตาลขึ้นสูงได้ยิ่งบางคน ทานขนมปังลูกเกดทานอะไรที่จะเพิ่มน้ำตาลในเลือดได้ต้องระวังระวังมากๆ ถึงตอนนี้แล้ว เราเห็นประโยชน์ของลูกเกดแล้ว เราเห็นว่าเขามีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไร แต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็มี แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์